สนับสนุนโดย Ford พระประแดง โชว์รูมรถยนต์ Ford ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร 02 428 5888
อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง BRUNO FORD อีกแล้วนะครับ ผมเบสนะครับที่ปรึกษาการขายจาก Ford พระประแดงครับคุณลูกค้า เพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญด้าน Ford ครับ วันนี้นะครับผมพาคุณลูกค้านะครับที่เป็น FC นะครับที่อยู่ในช่อง BRUNO FORD Channel ของผมนะครับมาเจอกันอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันนะครับที่เป็นกระบะ 4 ประตูยกสูงยอดนิยมเลยครับ แต่ก่อนจะไปรับชมวันนี้นะครับยังไงฝากคุณลูกค้าทุกท่าน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง BRUNO FORD ของผมไปด้วยนะครับ ผมเบสที่ปรึกษาการขายจาก Ford พระประแดง ยินดีให้บริการทุกท่านครับ มาครับวันนี้ผมพามาเจออีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันนะครับ แล้ว EP นี้นะครับเป็น EP 1นะครับผมบอกได้แบบนี้เลยนะว่าคันนี้นะครับที่อยู่ข้างผมยังไม่จบเพียงแค่นี้ครับยังมีออปชั่นที่รอเติมเข้าไปอยู่แบบจัดเต็มนะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับที่สนใจใน Ford รุ่นไหนอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น Ranger นะครับหรือ Everest เองก็ตามนะครับสามารถโทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 092 261 0523 นะครับผม BRUNO FORD นะครับยินดีเสิร์ฟแคมเปญแบบพิเศษพิเศษให้แก่ทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับมาครับวันนี้นะครับคันที่อยู่ข้างผมนี้เป็นรุ่น DBL นะครับ Sport 4x2 นะครับ 6AT นะครับกับราคาค่าตัวตั้งขายที่ 994,000 บาทครับ คุณลูกค้าท่านนี้นะครับเลือกรับเป็นโปรโมชั่นนะครับดอกเบี้ยสุดพิเศษครับ 0% 48 งวดนะครับแล้วคุณลูกค้าดาวน์ 25%เข้าเงื่อนไขเลยนะครับแล้วผมมีการเพิ่มเติมนะครับแถมออปชั่นเข้าไปแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับแต่วันนี้ผมมารีวิวให้เห็นก่อนนะครับวันนี้นะครับมีการตกแต่งชุดเพิ่มเติมเข้าไปนะครับเป็นรองเท้าคู่ใหม่นะครับแต่เดี๋ยว EP หน้านะครับผมบอกได้เลยว่าคันนี้รูปร่างหน้าตาจะเปลี่ยนไปทันทีนะครับเพราะว่าคุณลูกค้าท่านนี้มีการเพิ่มเติมงบประมาณมาให้กับทางช่อง BRUNO FORD นะครับจัดหนักจัดเต็มกับเจ้าคันนี้เลยนะครับเพราะว่าเป็นรถสุดที่รักนะครับแล้วก็จะดำเนินการส่งมอบในอีกไม่ช้านี้นะครับไปครับเดี๋ยววันนี้ผมพาไปเดินดูกันว่าขนาดแค่เปลี่ยนรองเท้าแล้ว หล่อสวยงามขนาดไหนนะครับ ไปรับชมกันเลย มาครับคุณลูกค้ามาดูใน EP 1 ของคันนี้นะครับ อย่างที่ผมเรียนแจ้งตั้งแต่ตอนต้นคลิปครับ คันนี้จะเป็นรุ่น DBL นะครับ Sport 4x2 6AT นะครับ มากับเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรดีเซลนะครับ Single Turbo ให้กำลังแรงม้าที่ 170 แรงม้านะครับ แรงบิดที่ 405 นิวตันเมตรนะครับ เอกลักษณ์ของรุ่นนี้เลยนะครับ คุณลูกค้าจะสังเกตดีๆเลยนะครับว่ากระจังด้านหน้านะครับ จะเป็นคล้ายๆตัว ผมจะเรียกว่าตัวอะไรดี มันเป็นเหมือนตัว ดิจิตอลนะครับเล็กๆเห็นไหมครับเป็นเม็ดเต็มเลยนะครับเป็นสีดำด้านนะครับที่ให้มาจากโรงงานพร้อมกับกระจังด้านหน้านะครับที่เป็นสีเทากาไฟนะครับคาดมาพร้อมกับโลโก้ Ford นะครับอันนี้คุณลูกค้าจำภาพนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวอีกไม่นานนะครับคันนี้จะมีการแปลงร่างนะครับชุดใหญ่จัดเต็มด้วยผมบอกได้เลยว่าคุณลูกค้าจะจำลุคเดิมเขาไม่ได้ทันทีนะครับแต่ผมบอกเลยว่าถ้าคุณลูกค้าท่านใดที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Ford อยู่แล้วเนี่ยเห็นอาจจะพอจำได้นะครับแต่ถ้าดูผ่านๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเดี๋ยวคันนี้แปลงร่างเมื่อไหร่นะครับจัดเต็มแน่นอนนะครับอ่ะอันนี้ดูในของเดิมก่อนนะครับกระจังด้านหน้านะครับตัว H เป็นสัญลักษณ์นะครับสีเทากาไฟตัดมากับสีดำนะครับของตัวรถพร้อมกับลิ้นด้านล่างนะครับที่เป็นสีเทานะครับและห่วงลากจูงนะครับที่มีมาให้นะครับถึง2จุดนะครับในด้านหน้านะครับไฟด้านหน้านะครับที่เป็นไฟตัดหมอกนะครับสีขาวติดตามวงเลี้ยวนะครับในส่วนของโคมไฟด้านหน้านะครับไฟเป็นสีขาวเช่นกันนะครับเป็นแบบ LED Multi Reflector เปิดและปิดอัตโนมัตินะครับพร้อมกับไฟ Daytime นะครับที่เป็นรูปแบบสีแคมเป็นเอกลักษณ์ของทาง Ford ในทุกๆรุ่นนะครับที่เป็น Next Gen เลยนะครับแล้วคุณลูกค้าท่านนี้นะครับมีการติดเปอร์เซ็นต์ฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ผมติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะครับบานหน้าจะเป็นขนาด 40% นะครับรอบคันเป็น 60% นะครับผมใช้เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับเป็นฟิล์มกันความร้อนด้วยนะครับคุณลูกค้าในส่วนของคุณลูกค้าเนี่ยผมจะสอบถามก่อนเลยนะครับว่าใช้รถเนี่ย เป็นคนที่ใช้รถกลางคืนบ่อยไหมถ้าเป็นคนใช้รถกลางคืนบ่อยนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นฟิล์มเปอร์เซ็นต์สูงๆนะครับข้อดีของฟิล์มเปอร์เซ็นต์สูงนะครับมันอาจจะช่วยกันแดดได้จริงนะครับในเวลากลางวันแต่กลางคืนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าทรมานมากนะครับผมไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยเห็นทัศนวิสัยแย่ลงนะครับแล้วการขับขี่ในกลางคืนเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับอันนี้ผมต้องเน้นย้ำนะแต่ถ้าคุณลูกค้าท่านใดชอบบรูโน่จัดให้นะครับไม่ใช่ปัญหานะครับผมจะเน้นย้ำก่อนว่าถ้าคุณลูกค้าเลือกแบบนี้แบบนี้อาจจะเจอข้อเสีย 1 2 3 4 แต่ถ้าคุณลูกค้ารับได้ผมไม่ซีเรียสนะครับมันเป็นเงินของท่านนะครับมันเป็นการ ดีไซน์ของท่านมันเป็นความชอบของท่านนะครับผมมีหน้าที่ ทำตามนี้ความต้องการของท่านนะครับแต่ผมจะแจ้งข้อดีและข้อเสียให้ท่านทราบเพื่อประกอบการตัดสินใจครับอันนี้คือสิ่งที่บรูโน่พยายามเน้นย้ำนะครับแล้วก็แจ้งกับคุณลูกค้าทุกเคสเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมบอกแล้วครับว่าซื้อกับผมนะครับผมนับถือลูกค้าทุกท่านเปรียบเสมือนญาตินะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมต้องแนะนำนะครับขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าเลย มาดูครับวันนี้กิมมิกแรกนะครับรองเท้าคู่ใหม่นะครับคุณลูกค้าโอ้โหหล่อจริงๆครับคันนี้เห็นไหมครับ สวยจริงๆนะครับ เห็นไหมครับนี่ขนาดลงล้อนะครับคุณลูกค้ายังไม่มีชุดรอบคันนะครับเดี๋ยวมีชุดรอบคันอีกสำหรับคันนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับคุณลูกค้าเลือกเป็นล้อลายเขากวางนะครับสีดำขนาด 20 นิ้วนะครับรัดด้วยยาง AT นะครับซูแม็กไทนะครับขนาด 275 55 R20 Offset 0ครับคุณลูกค้า เห็นไหมครับเนี่ยพอเป็น Offset 0นะครับคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับว่ามันจะโดนซุ้มนะครับมันไม่โดนนะครับคุณลูกค้าผมมีการเก็บ record ภาพไว้หมดแล้วนะครับแต่ถ้าคุณลูกค้าเล่นเป็น Offset ลบนะครับผมบอกได้เลยว่าโอกาสที่จะโดนซุ้มเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับไม่ต้องห่วงนะครับมันได้สวยจริงแต่ต้องแลกมากับการ modify นิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้ทำให้โครงสร้างรถเนี่ยเสียหายอะไรนะครับก็ต้องเรียนกันตามตรงเนี่ยเห็นไหมครับคุณลูกค้าพอใส่120เข้าไป นะครับมันจะดูเต็มขึ้นมาทันทีนะครับเนี่ย หล่อเลยนะครับผมบอกได้เลยคันนี้นี่แบบหล่อมากเลยนี่ขนาดยังไม่ใส่ part นะครับนี่ให้ดู fitment ของล้อนิดนึงนะครับอันนี้มันจะออกล้นๆนิดนึงเห็นไหมครับเดี๋ยวคันนี้นะครับมีการใส่คิ้วซุ้มล้อด้วยนะครับไม่ต้องห่วงผมบอกได้เลยว่าหล่ออลังการแน่นอนครับและ option ที่เพิ่มเติมเข้าไปผมบอกได้เลยว่าสุดพิเศษจริงๆครับยังไงอย่าพลาด Ep1. นะครับสำหรับคันนี้เลย มาดูในส่วนของด้านท้ายนิดนึงนะครับคันนี้ผมบอกแล้วว่าเป็น EP แรกนะครับเปลี่ยนมาก็แค่รองเท้านะครับแต่ผมเน้นย้ำเลยนะครับว่าแต่นะครับในชุดด้านหลังเองนะครับเดี๋ยวจะมีการเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือครอบไฟท้ายนะครับหรือนี่เลยครับจะมีการติดตั้งเพิ่มเติมก็คือ roller lid ไฟฟ้าด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวคุณลูกค้ารอเลยครับที่เป็น FC ในช่อง BRUNO FORD นะครับแล้วคันนี้นะครับกิมมิกอีกหนึ่งอย่างนะครับที่มีการเพิ่มเติมเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะมีการเสกตัว roll bar Wildtrak ใส่เข้าไปด้วยครับนี่ผมบอกแล้วว่าพิเศษสุดๆจริงๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับวันนี้ให้ดูโฉมเดิมๆเขาก่อนนะครับว่าก่อนแต่งก่อน modify เป็นแบบไหนนะครับและเดี๋ยวคุณลูกค้าติดตาม EP ต่อไปนะครับผมบอกได้เลยว่าท่านใดพลาดคลิปนี้นะครับ เสียดายเลยครับคุณลูกค้าเพราะว่าคุณลูกค้าจะได้แนวทางอีกหนึ่งแนวทางเลยนะครับในการตกแต่งนะครับรถยนต์ของทาง Ford เรานะครับผมบอกแล้วครับว่าการตกแต่งนะครับการ custom นะครับไม่มีขีดจำกัดไม่มีข้อสิ้นสุดนะครับไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับเพียงแต่คุณลูกค้าแจ้งมาได้เลยนะครับผมในส่วนของผมนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายนะครับแล้วผมเองก็มีองค์ภูมิความรู้ในเรื่องทางด้านวิศวกรรมด้วยเพราะฉะนั้นผมจะแนะนำคุณลูกค้านะครับไม่ว่าคุณลูกค้าอยากจะตกแต่งแบบไหนนะครับขอให้คุณลูกค้าแจ้งเลยนะครับผมจะมีข้อมูลนะครับข้อโต้แย้งต่างๆนะครับในการอธิบายให้คุณลูกค้าฟังด้วยว่าสิ่งที่คุณลูกค้ากำลังจะทำหรืออยากที่จะทำมันมีข้อดีและข้อเสียแบบไหนนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจกับคุณลูกค้านะครับเงินเป็นของท่านนะครับข้อมูลเป็นของผมเพราะฉะนั้นคุณลูกค้ารับข้อมูลและพิจารณาได้เลยครับว่าอยากจะทำหรือไม่อยากทำนะครับชั่งใจเอาได้เลยครับอันนี้เป็นสิทธิ์ของท่านเลย โอเคครับคุณลูกค้าวันนี้นะครับเพียงพอแค่นี้ก่อนสำหรับ Ep1 นะครับแล้วเดี๋ยว EP หน้านะครับเรามาติดตามกันครับว่าเจ้าดำดุดันคันนี้นะครับใน DBL Sport 4x2 6AT คันนี้ที่ผมกำลังแต่งรอส่งมอบคุณลูกค้าเนี่ยจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็จัดหนักจัดเต็มขนาดไหนบ้างนะครับอย่างที่ผมขิงเอาไว้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามเอาไว้ครับจะได้ไม่พลาด EP ที่ 2 ผมบอกได้เลยครับว่าชุดแต่งจะเต็มจริงๆเน้นย้ำอีกทีครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับที่คุณลูกค้าท่านนี้เลือกรับนะครับเป็น 0% 48 งวดนะครับแล้วก็ฟรีชุดแต่งด้วยนะครับคุณลูกค้าแต่ก็จะมีบางชิ้นบางส่วนนะครับที่คุณลูกค้าเพิ่มเติมงบประมาณมาให้นะครับแต่ผมบอกเลยว่าส่วนที่คุณลูกค้าเพิ่มมานิดเดียวครับแต่ได้ของเท่านี้เลยครับคุณลูกค้าแล้วแต่คุณลูกค้าตัดสินใจเลยแล้วคุณลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลครับการติดตั้งโดยซัพพลายเออร์เรานะครับมีการรับประกันผลงานด้วยนะครับแล้วคุณลูกค้าไม่ต้องไปนั่งปวดหัวนะครับที่ไปติดตั้งเองนะครับแล้วก็ไปทะเลาะกับร้านซัพพลายเออร์เวลามันเกิดปัญหานะครับคุณลูกค้าติดตั้งออกจากผมไปนะครับมีปัญหาอะไร ยกหูโทรหาได้เลยนะครับนำรถกลับเข้ามาแก้ไขได้เลยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมบริการหลังการขายนะครับ มันคือการ service mind นะครับที่ผมมอบให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่เข้ามาใช้บริการนะครับในช่อง BRUNO FORD ของผมนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตจบคลิปการรีวิวเจ้าสปอร์ตดำดุดัน แต่ง Ep1 ไว้เพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาติดตามกันครับว่า Ep2 จะจัดหนักจัดเต็ม แล้วก็พร้อมรอส่งมอบขนาดไหน ฝากกดติดตามไว้ครับ จะได้ไม่พลาดสำหรับ EP ที่ 2 ด้วยสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตขอตัวลาครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ